พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Kardmi เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวประจนภัยจับ monster กราฟิกน่ารักน่ารักสไตล์เดียวกันกับเกมโปเกมอนเลยครับ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการชนะทางแพ้ทางนะฮะที่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แล้วก็มีเรื่องของการ combo ธาตุด้วยนะ เช่นธาตุพืชกับธาตุดินครับโจมตีร่วมกันแล้วสามารถดูดเลือดของศัตรูมาให้เราได้ด้วย และที่สำคัญเลยคือมี auto แล้วก็มีเร่งความเร็วแบบคูณ 2 มาให้เสร็จสรรพเหมาะกับมือถือ หลังจากการต่อสู้ก็ไม่จำเป็นต้องไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์แต่อย่างใดครับ ตัวละครของเราเลือดจะเต็มเสมอ และในเกมนี้เรายังเจอผู้เล่นอื่นเดินผ่านไปผ่านมาในเมืองด้วยนะครับ สามารถที่จะ add เพื่อนกันได้ หรือว่าจะท้า fight กับเขาก็ทำได้ ส่วนเลเวลของ monster ก็จะได้จากการให้อาหารนะครับ จะไม่ได้ได้จากการต่อสู้แล้วนะครับ ซึ่งอาหารก็สามารถที่จะปลูกผักแล้วก็เอาไปทำเองได้ด้วยนะ ส่วน skill ของ monster จะได้มาจากการเปิดกาชาปองครับ มันจะมาเป็นการ์ดเลย แล้วเราก็เอาการ์ดนี่แหละไปติดตั้งให้กับ monster ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของจริงเลยกันละกันนะครับ มาถึงก็แต่งหน้าทำผมกันก่อนนะครับ แต่งได้ไม่เยอะนะครับ ก็คือแต่งได้แค่เรื่องของเพศนะครับ แล้วก็ skin color หรือว่าสีผิวนะครับ แล้วก็บริเวณสีตาเนาะ แล้วก็ทรงผมนะครับ มีให้ปรับเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สีของผมนะครับ หลังจากนั้นจะมี starter ให้เราเลือกทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับ เกมนี้ดีครับ มีบอกเลยว่าร่าง 3 เป็นอย่างไร ตอนแรกผมจะเลือกจิ้งจอกไฟนะครับ เจอร่าง 3 เข้าไปขอพิจารณาก่อนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้เหมือนปลาวาฬเลยครับ เออเท่ดี อ๋อ แล้วก็ขั้น 3 เนี่ย มันจะมีธาตุแทรกด้วยนะครับ ไม่ใช่ธาตุน้ำอย่างเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำกับดิน ส่วนไอ้จิ้งจอกไฟผมไม่มั่นใจว่าอีกธาตุหนึ่งคืออะไร เดี๋ยวค่อยไปตามดูในเกมกันเขามีบอกเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือค้างคาวธาตุพืชนะครับผมเลือกตัวนี้ดีกว่าน่ารักดีนะครับ และถ้าเกิดว่าเป็นขั้น3เนี่ยจะมีธาตุลมเข้ามาด้วย พอเลือกเสร็จปั๊บก็มีการต่อสู้ครั้งแรกเกิดขึ้นทันทีเลยครับผม อันนี้เขาก็จะสอนเล่นก็ไม่มีอะไรเหมือนโปเกมอนเลยไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยเราจะไม่มีท่าอื่นเลยครับ มีแค่ท่า tackle อย่างเดียวนะครับ ก็ tackle ไปเรื่อยๆได้เลยจนกว่าศัตรูจะตุยครับ หลังจากสู้เสร็จเขาจะให้เราไปจับ Kardmi ตัวอื่นนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่ามันอยู่ที่ starter ด้วยนะ ก่อนหน้านี้ผมเลือกธาตุไฟ มันมีตัวอื่นให้จับไม่ใช่ตัวเนี้ย แล้วจะจับยังไงใช่ไหมครับ เดินไปชนเลย มันก็จะตัดฉากเข้าสู่การต่อสู้นั่นเองนะครับผม เราก็จัดการมันได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้เลือดมันลดน้อยนะ คือเกมเนี้ยอัดจนมันสลบแล้วเราจับทีหลังได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ช่วงแรกทำอะไรไม่ได้ tackle ไปเลยรัวๆๆๆๆ หลังจากมันสลบก็จะมีการ์ดเด้งขึ้นมาเลยครับ ให้เราใช้การ์ดในการจับนะครับ ดีนะไม่ใช่ลูกบอลจับ ถ้าเป็นลูกบอลนี่โดนฟ้องอีกแน่ ส่วนวิธีการเอา monster ใส่เข้าไปในทีมนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนที่เป็นรูป monster 2ตัวซ้อนกันนั่นแหละ แตะเข้าไปได้เลยครับ แล้วเราก็แตะตัวบวกได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวไหนอะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาใส่ได้เลย สูงสุด 6 ตัวด้วยกัน แต่ว่ามันมีค่า command อยู่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเก่งๆมาใส่ตั้งแต่แรก มันอาจจะใส่ได้ไม่เยอะครับ มันจะมีค่า command ของแต่ละตัวอยู่และนอกจากนี้เรายังสามารถเรียก monster ออกมาเดินเล่นได้ด้วยนะ ท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างปุ่มนี้เลย กดตัวเนี้ยแล้วก็จะเรียก monster ออกมาเดินเล่นได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนตัวก็แค่กดค้างไว้ก็ได้นะ มันจะมีกรงล้อออกมาให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาตัวไหนออกมาเดินเล่น หลังจากนั้นตัวเกมจะให้เดินตามเจ๊ผมสีฟ้ามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงในเมืองครับมันจะมีตู้เปิดกระชับปองอันนี้แหละครับจะทำให้เรามี skill มากขึ้นนั่นเองครับงั้นก็เปิดไปเลยกันละกันเปิดได้แค่อันเดียวนะครับเปิดไปเลย ดูสิว่าได้ skill อะไร ต้องมาลุ้นเป็นซองการ์ดอีกทีหนึ่งนะโอเคตัดซอง ผมคิดว่ามันน่าจะสัมพันธ์กับตัวละครที่เราเลือกมาตัวแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเปิดได้ธาตุไฟ หลังจากนั้นตัวเกมก็จะสอนให้เราติดตั้ง skill นะครับท่านผู้ชมกดที่ด้านขวาบนสุดได้เลยที่เป็นรูปอุ้งเท้าสัตว์นะครับมันจะเป็นรายละเอียดของ monster ที่เรามีนั่นเองครับแล้วเราก็คลิกคำสั่ง learn skill ได้เลยนะครับแล้วเราก็เลือกการ์ดติดตั้งเข้าไปนะครับก็คือการ์ดใบนี้แหละที่เราได้มาก่อนหน้านี้นะครับพอเราติดตั้งการ์ดเสร็จแล้วเราสามารถอัปเกรดได้เลยนะท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปที่รูปนี้ได้เลยแล้วก็ใช้คำสั่งอัปเกรดนะครับผมและมันเพิ่มดาวได้ด้วยนะถ้าเกิดเราเปิดกระชับปองมาได้การ์ดซ้ำเพิ่มดาวได้ด้วยนะครับส่วนการ์ดไหนที่เราไม่ใช้แล้วกดถังขยะได้เลยนะครับมันจะคืนกลับมาเป็นการ์ดนะครับไม่ใช่กดแล้วหายไปเลยอันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะเผื่อเราจะเอาไปติดให้ตัวอื่น หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราไปท้าไฟกับคนที่อยู่ในเมืองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเห็นว่าเราสามารถลงได้2ตัวพร้อมกันนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขามีตัวเดียวไงก็เลยลงไปแค่ตัวเดียวการต่อสู้นี้เลยจบง่ายมากและเขายังมีการพูดถึงเรื่องของชนะทางแพ้ทางด้วย และนี่ก็คือตารางของการแพ้ทางชนะทางนะครับเกมนี้จะมี9ธาตุครับซึ่งมันจะไม่ชนะกันเกินมากกว่า1เนี่ยอย่างเช่นกรณีแบบนี้ผมเป็นธาตุพืชใช่ป่ะก็จะชนะธาตุน้ำน้ำชนะไฟไฟชนะพืชมันก็จะจำกัดอยู่แค่วงเนี้ยมันจะไม่ไปปะปนกับอีก2วงที่เหลือครับแต่ว่าเกมเนี้ยมันมีระบบปฏิกิริยาธาตุด้วยนะครับผมอย่างเช่นเอาธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้าเนี่ยใช้งานร่วมกันนะครับก็จะทำให้เกิด paralysis นะครับหรือว่าสถานะชานั่นเองครับจะทำให้ความเร็วเนี่ยลดลงไปเลย 50% นะครับส่วนอันที่2นะครับจะเป็นธาตุไฟกับธาตุลมนะครับจะทำปฏิกิริยาธาตุเผาไหม้นะครับก็จะทำให้ศัตรูพลังโจมตีลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ทุกๆ turn เนี่ยจะเสียเลือด1/8ของ Max HP ครับ ส่วนอันที่3อันนี้ผมชอบแฮะมันเป็นธาตุพืชกับธาตุดินผสมกันจะทำให้ติด paralytic นะครับผมซึ่งจะมีการดูดเลือดของศัตรู1ใน8ของ Max HP มาให้เราทุก turn ครับ ส่วนอีก3ธาตุที่เหลือเนี่ยจะเป็นธาตุพิเศษนะครับสามารถ combo ร่วมกับ6ธาตุพื้นฐานก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมซึ่งอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่มีการ combo ธาตุระหว่างธาตุต่อสู้กับธาตุพื้นฐานแล้วจะทำให้ติดสถานะ amplifying นะครับถ้าเกิดเราใช้ธาตุต่อสู้โจมตีเข้าไปความแรงของธาตุต่อสู้เนี่ยจะแรงขึ้นอีก 50% ส่วนของอันที่ 2 จะเป็นของธาตุมืดนะครับเมื่อ combo กับธาตุพื้นฐานแล้วจะติดสถานะ deterioration ซึ่งจะส่งผลให้สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 100% นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมใช้ธาตุไหนก่อนด้วยนะอย่างเช่นสมมุติว่าผมใช้ธาตุมืดก่อนแล้วตามด้วยธาตุไฟไอ้ที่แรงขึ้น 100% อ่ะคือธาตุไฟแต่ถ้าเกิดว่าผมเอาธาตุน้ำแปะไปก่อนแล้วโจมตีด้วยธาตุมืดธาตุมืดจะแรงขึ้น 100% สรุปง่ายๆคือธาตุที่โจมตีทีหลังจะแรงขึ้น2เท่านั่นเองครับ และอันสุดท้ายจะเป็นของธาตุพลังจิตนะครับผมธาตุพลังจิตเนี่ยเมื่อ combo ร่วมกับธาตุพื้นฐานแล้วนะฮะจะทำให้เกิดสถานะ overload ถ้าหากเราใช้ธาตุพลังจิตโจมตีซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับจะมีโอกาส 50% ที่จะเติมพลังงานให้กับคนที่โจมตีนะครับพลังงานก็คือเอาไว้ใช้ skill นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าหมดก็ใช้ไม่ได้เนาะ หลังจากนั้นตัวเกมจะให้เรามาทำการปลูกผักทำฟาร์มด้วยนะครับผมและนี่ก็คือฟาร์มของเราเป็นไงมันจะว่างแค่2สล็อตนะในช่วงแรกเดี๋ยวลองปลูกอะไรกันดูดี มันมีอยู่2เมล็ดใช่ไหมตัวเกมเขาให้ปลูกเมล็ดที่2ไปก่อนอันนี้แหละงั้นเดี๋ยวผมปลูกอันนี้กันละกันครับแล้วเราก็เลือกตัว monster ของเรานะครับว่าจะเอาตัวไหนมาช่วยปลูกครับซึ่งเขามีแนะนำด้วยนะว่าควรใช้ธาตุอะไรนะครับแต่ว่าผมเอา2ตัวนี้ไปปลูกแปลงที่แล้วครับยังไม่สามารถปลูกได้ต้องไปจับมาเพิ่มนะครับและดูด้านขวาล่างครับเราสามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าเราจะปลูกทั้งหมดกี่ชั่วโมงพอเราปลูกผักเสร็จแล้วนะครับเราก็รอเวลาให้มันงอกเท่านั้นเองครับหรือถ้าเกิดว่ามีบัวรดน้ำก็สามารถรดน้ำได้นะครับหรือถ้าเกิดมีตั๋วก็เร่งความเร็วได้ซึ่งเราสามารถซื้อได้จากคุณลุงที่ยืนอยู่ด้านหน้านี่คุยกับเขานี่เขาจะขายทั้งเมล็ดพันธุ์ตั๋วเร่งความเร็วบัวรดน้ำรวมไปถึงแปลงเพาะปลูกด้วยถ้าเกิดอยากจะมีมากกว่า2แปลงก็ต้องซื้อแต่ว่ามันจะใช้ตั๋วสีเขียวครับซึ่งตั๋วสีเขียวเนี่ยมันได้จากการปลูกผักนั่นหมายความว่าตอนที่เราปลูกผักครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่มีอะไรอำนวยความสะดวกเลยครับต้องปลูกผักไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมทีนี้พอเราปลูกผักมาแล้วนะครับเดินไปคุยกับ NPC อีกคนหนึ่งคนนี้จะสามารถทำอาหารให้เราได้นะก็คือของที่เราได้จากการปลูกเมื่อกี้เนี่ยแหละครับเอามาทำเป็นอาหารให้กับ monster ได้ครับจะทำให้ monster ได้รับ EXP มากขึ้น สำหรับวิธีการอัปเกรดก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมเปิดเมนูสัตว์เลี้ยงขึ้นมาเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมแล้วก็ดูด้านขวาล่างจะมีคำสั่งอัปเกรดเห็นไหมนั่นเลยครับแล้วก็เอาอาหารนี่แหละให้พวกเขาไปได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าเลเวลถึงตามที่กำหนดก็จะมีการวิวัฒนาการด้วยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดครั้งแรกที่เลเวล16นะทีนี้มาดูด้านซ้ายเมนูที่2นะครับจะเห็นว่าเราสามารถอัพ status เสริมเพิ่มเติมให้ monster เราได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าขี้เกียจคิดกด recommended ก็ได้เขาจะมีแนะนำนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยในเกมเนี้ยมีคนไปลง status อะไรเยอะเป็นพิเศษนะครับอย่างน้องตัวเนี้ยมีคนลง speed เยอะที่สุดเลยครับแต่ว่าไม่ใช่กดปุ๊บแล้วเขาจะอัพให้ปรับนะมันจะต้องใช้ item นะครับเดี๋ยวลองกดดูก็ได้เนี่ยกดเสร็จปั๊บนี่เห็นไหม item จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับผมก็กดใช้งานเพื่อที่จะอัปเกรดได้เลยครับหลังจากนั้นตัวเกมก็จะให้เรามาต่อสู้อีกรอบหนึ่งครับคราวนี้จะตึงขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่าศัตรูเลเวลสูงขึ้นและคราวนี้เขามาเป็นคู่แล้วนะครับผมจะไปตีตัวไหนก่อนดีวะเนี่ยตีธาตุพืชก่อนกันละกันครับเนื่องจากผมเป็นธาตุพืชนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ combo ธาตุด้วยเนื่องจากตัวที่เราจับมา2ตัวเป็นธาตุพืชแล้วก็ธาตุดินนะครับเราจะได้ดูดเลือดศัตรูมาได้นะครับผมอุ้ยแต่ว่าน้องหมาอีกตัวหนึ่งของผมไม่ได้อัปเกรดมาเลยไงอาจจะตายได้นะเนี่ยคือเลเวลต่ำไปไงโอเคเรียบร้อยครับติด combo ธาตุเป็นไงดูดเลือดมาเลยสบายสบายงั้นก็ตีต่อเนื่องไปเลยจ้า ตายไหม โอเคดูดได้ turn เดียวเองอ่ะไม่เป็นไรครับผม ตีตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งอุ้ยโอ้โหเกือบตายเลยเหลือหนึ่ง ตายแน่ตายแน่ตายแน่โอ้โหแล้วตีไม่เข้าเลยครับ ไอ้นกตัวนี้เป็นธาตุไฟด้วยแต่ไม่เป็นไรเราใช้เลเวลเข้าข่มเป็นไงโอ้โหทีเดียวตุย พอชนะคนนี้เสร็จเขาให้สู้กับอีกคนนึงต่อเลยนะครับซึ่งตึงกว่าเดิมเยอะเลยครับน้องหมาผมโดนโจมตีทีเดียวตุยไปเลยครับนั่นหมายความว่าหลังจากเนี้ยผมควรจะต้องไปจับ monster มาเพิ่มซึ่งเหมือน quest เขาก็จะรู้ด้วยนะครับเขามี quest เด้งขึ้นมาบอกว่าให้เราไปจับพวก monster มาเพิ่มนะฮะเราก็เปิดแผนที่ดูก็ได้นะครับมันจะมีบอกอยู่แล้วว่ามันมีตัวอะไรอยู่แถวไหนบ้างครับอุ้ยเดี๋ยวนะมีระดับบอสด้วยเหรอเนี่ยมันมีรูปกระโหลกขึ้นเลยอ่ะน่าสนใจดีเดี๋ยวลองเดินไปดูดีกว่าพอผมเดินมาดูก็ปรากฏว่ามันคือ monster ตาแดงตัวใหญ่แบบเดียวกับในโปเกมอนอาเซอุสเลยนี่หว่าแล้วมันวิ่งไล่เราด้วยนะดูดิดูดิ เอาดิวะลองดูไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้โหเลเวล17จะไหวไหมเนี่ยอ่ะลองดูลองดูอ่ะตีไป โอ้โหทีเดียวตุย ถ้าคิดว่าสู้ไม่ไหวแน่นอนดูด้านซ้ายบนนะครับมันมีปุ่มหนีอยู่ด้วยนะครับและไม่ได้มีแค่หนีนะมันมีคูณ2แล้วก็มี auto ต่อสู้ด้วยนะครับงั้นหนีไปก่อนเลยละกันพูดถึงเกมนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะถึงแม้ว่าเราจะตายจากการต่อสู้แต่ก็ไม่ต้องไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์แต่อย่างใดนะครับงั้นก็เดี๋ยวเรามาจับสัตว์กันดีกว่านะครับตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้วิ่งชนไปดูก่อนเลย เดี๋ยวนะมันคล้ายๆกับนกฮูกเมื่อกี้เลยแฮะ แต่ว่าคนละสายพันธุ์มั้ง เฮ้ยเราชนะทางด้วยไอ้ตัวนี้เป็นธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้าครับโอ้โหเราชนะ2อย่างเลย ว้าวมันหลบได้นี่โจ๊กเก่งโจ๊กเก่งเป็นไงมันแพ้ทางเราแล้วมันก็ตีเราไม่ค่อยเข้าด้วยเนาะตีไปตีไป นี่แน่เรียบร้อยครับผมงั้นก็จับเลยกันละกันนะครับผมเพิ่งเห็นว่ามันมีอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 80% นะแต่ก็ไม่มีปัญหาครับถือว่ายังสูงอยู่และก็จับติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาเข้าทีมเลยก็แล้วกันเนาะเนี่ย add to team นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บในคอมก็ save in PC เท่านั้นเองไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเจอตัวอะไรก็แวะจับให้หมดเลยก็แล้วกันครับตอนแรกว่าจะไม่จับธาตุซ้ำไงคิดไปคิดมาจับให้หมดเลยจะได้ดูว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งค่อยเอาเข้าทีมกันครับ ส่วนใครที่มีการ์ดจับ monster ไม่พอลองเช็คด้านขวาบนอ่ะมันจะมีพวกอีเวนต์ต่างๆอยู่ถ้าเกิดว่าเราทำ quest ผ่านอ่ะมันจะขึ้นจุดแดงๆบอกเลยนะครับก็ลองเข้ามาดูแล้วกันครับเขาจะมีอีเวนต์ตามช่วงเวลาอยู่อ่ะก็จะได้รับพวกตั๋วพวกอะไรเพียบเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าหมดแล้วจริงๆอยากซื้อเนี่ยท่านผู้ชมสามารถมาที่บริเวณเมืองได้นะครับมันจะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแหละเดินมาคุย NPC คนนี้ เขาจะมีขายอยู่ในราคา80เพชรครับแล้วก็ซื้อได้แค่2อันเท่านั้นครับก็เรียกว่าโหดเอาเรื่องเลยครับ หรือถ้าเกิดอยากได้ฟรีอ่ะท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนที่เป็นรูปมือถือครับในนี้มันจะมีเมนูอยู่เพียบเลยนะครับผมก็ให้เราไปที่ร้านค้าก็ได้นะครับแล้วก็มาที่อันซ้ายสุดนะครับเขาจะขายอยู่ในราคา158เพชรนะครับก็จะแพงกว่าคนเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้ซื้อได้เลยไม่มีโควต้านะครับผมส่วนตัวสีทองเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการจับ monster ตามกิจกรรมครับไม่สามารถเอาไปจับ monster ทั่วไปได้และผมก็แอบเห็นว่ามันมีกิจกรรมอยู่พอดีครับให้ท่านผู้ชมดูอีเวนต์ด้านบนนะครับเมนูที่2นะฮะแล้วก็ดูด้านซ้ายครับเมนูที่2เลยนะครับมันจะเป็นอีเวนต์ต่อสู้กับตัวนี้นี่แหละครับและเป็นแบบ co-op ด้วยแต่ว่าไม่สามารถชวนเพื่อนได้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมกด team challenge เขาก็จะหาห้องให้เลยแบบอัตโนมัตินะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เข้าคำสั่ง mission นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นพวก quest ใช่ไหมมันจะมี quest อันหนึงเมนูที่ 3 ครับ จะเป็น quest รายวัน ถ้าเกิดทำครบเนี่ยเราก็จะได้รับตัวการ์ดมาใช้ในการจับ monster เหมือนกันครับ และในเกมเนี่ยเราสามารถเจอผู้เล่นอื่นในแผนที่ได้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถดูรายละเอียดของเทรนเนอร์คนนั้นได้ add เป็นเพื่อนได้ หรือแม้กระทั่งจะท้าสู้ก็ทำได้นะ หรือถ้าเกิดเราหาเพื่อนไม่เจอนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนมันจะเป็นรูปมือถือครับมือถือเนี่ยมันจะมี option อยู่เพียบเลยนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนก็คืออยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างครับ เราสามารถ add เพื่อนได้ที่เมนูนี้เนาะ ส่วนอันนี้คือเวลามีคน add มาก็สามารถกดรับได้ เมื่อจับ monster จนหนำใจแล้วเขาจะให้เรากลับไปที่เมืองนะครับ ซึ่งเกมเนี้ยมันมี fast travel เลยนะ เห็นที่เป็นรูปกลมๆห่วงยางแบบนี้ไหมนั่นแหละเรากด go ได้เลยครับ ก็จะ warp ลงไปที่จุดๆนั้นได้เลย หลังจาก warp มาแล้วตัวเกมจะแนะนำระบบช่วยจับ monster อัตโนมัตินะครับ ก็คือมาคุยคนนี้ได้เลยนะครับ อยู่หน้าเมืองเลยครับผม คนนี้เนี่ยเขาจะสามารถไปช่วยจับ monster แทนเราได้ แต่มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าเราจะต้องทำการจับ monster เองมาในระดับหนึ่งก่อน คือเกมนี้จะมี research level นะครับ หรือว่าแต้มวิจัยด้วยนะครับ ก็คือจับมาเยอะๆ ถ้าเกิดว่าจับมาตัวเดียวมันจะได้แค่ครึ่งหลอด จับมา 2 ตัวมันจะเปลี่ยนเป็นสีเงิน แล้วเราก็จับมาอีกจนกว่าจะเปลี่ยนเป็นระดับสีทองครับ พอไอ้ research level เป็นสีทองแล้วเนี่ย เราสามารถให้เขาเนี่ยมาช่วยจับแทนได้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้จับมากี่ตัวครับ หลังจากนั้นตัวเกมจะให้เราไปท้าสู้กับ NPC ที่อยู่ในเมืองนั่นเองนะครับผม ซึ่งการต่อสู้ก็เหมือนเดิมแหละไม่ได้มีอะไรพิสดารนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนสู้ได้ไม่ได้ใช่ไหมให้ท่านผู้ชมเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นที่เป็นรูปนวม พวกนี้นี่แหละคือเราสามารถไปท้าสู้ได้นะครับ ถ้าเกิดชนะเราก็จะได้รับรางวัลแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดว่าเราชนะไปครบตามที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยครับ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะสู้ได้แค่ 10 ครั้งเท่านั้นนะ เราเช็คพลังงานที่ด้านขวาบนได้ หลังจากนั้นตัวเกมก็จะให้เราอัปเกรด monster ของเราให้กลายเป็นเลเวล 16 2 ตัวนะครับ ทีนี้ปัญหาเกิดแล้วก็คือเรามีของไม่พอครับ และแล้วก็มาถึงเพดานเลเวลของ quest นะครับ ก็คือเขาจะให้เราไปอัปเกรดเหล่า Kardmi ให้กลายเป็นเลเวล 16 ซึ่งของที่เรามีอยู่ในขณะนี้มันไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้ นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปทำการท้าไฝว้ในระบบต่างๆ ที่เปิดมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นที่โคลอสเซียมหรือว่าสู้กับเทรนเนอร์ที่อยู่ในเมืองใช่ไหมครับ รวมไปถึงการปลูกผักและทำอาหารเนาะจะได้มีไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครมากขึ้น งั้นเดี๋ยวทิ้งท้ายมาเปิดกระชับปองซะหน่อยกันละกันครับ ผมจะเปิดตู้ที่2นะครับ เพราะว่ามันมีตัวละครของเราอยู่ด้วยไง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มา ดูซิว่าได้อะไรดีๆ อุ้ยเดี๋ยวนะ สีรุ้ง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โอ้โห มีสีม่วงมาคืออะไรอะ่ะ โอ้โห หน้าตู้เป๊ะเลย อะไรจะโชคดีขนาดนี้ แล้วก็ได้ท่าพื้นฐานด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปธาตุเฉยๆ อันนี้คือจะเป็นท่าธรรมดาแหละ ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารเท่าไหร่เนาะทีนี้พอผมจะมาติดตั้ง skill ดันเรียนรู้ไม่ได้เฉยเลย ไม่เป็นไรเกมมันมีบอกนะ ให้กดปุ่มสีฟ้าๆตรงเนี้ยเขาจะมีบอกเลยว่าจะเรียนกับตัวอะไรได้ครับ ผมก็ต้องอัปเกรดน้องให้ขึ้นขั้น 3 ก่อนนะ ถึงจะเรียนได้ งั้นเดี๋ยวลองเปิดตู้แรกบ้างดีกว่าครับ เห็นเวลามันจะหมดแล้วว่าลองเปิดเท่าหน่อยทิ้งท้ายดูฮะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกับเขาบ้าง โอ้โห อันนี้ข้ามเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ใช่สีรุ้งเนาะ น่าจะพอเดาออก แล้วพอผมจะกดข้ามกดไม่ได้ด้วย เกมนี้ไม่มีข้ามนะครับ โอเค เฮ้ย มี Air Blade ที่เป็น rank A อยู่ใบหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะอ่ะเปิดต่อเปิดต่อ เฮ้ย คราวนี้สีรุ้งครับผม อ๋อหน้าตู้มาแล้วครับ อันนี้ของธาตุลมนะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้สามารถเรียนได้แค่ตัวเดียวเลยก็คือตัวนี้เนี่ยแหละครับ ตัวอื่นเรียนไม่ได้ หลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้ในช่วงต้นนะครับผม งั้นก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่า อยู่ในมือถือนะ แล้วกดรูปฟันเฟืองได้เลยนะครับ ก็จะมีการตั้งค่ากราฟิก อันนี้ผมปรับสูงสุดแล้ว แต่ FPS เนี่ยเขาปรับมาให้ที่ 30 ผมก็เลยดันเป็น 60 นะครับ มันก็ลื่นขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เห็นว่าเป็น 60 อยู่ดีนะ มือถือผมอาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้ส่วนภาษานะครับก็ปรับได้ที่คำสั่ง System นะฮะ แต่ว่ามันยังไม่มีภาษาไทยเนาะ มีแค่อังกฤษกับจีนเท่านั้นครับ ส่วน ID จะอยู่ที่ Account นะครับ เกมนี้เขาจะไม่ได้บังคับล็อกอินมาตั้งแต่แรกนะครับท่านผู้ชมจะต้องมาทำการล็อกอินที่นี่นะครับ อย่าลืมติ๊กถูกก่อนด้วยนะครับ แล้วก็กดล็อกอินกับทาง Google Play ได้เลยครับ ID จะได้ไม่หาย แต่อย่าลืมนะว่าอันนี้เขาทดสอบอยู่นะครับ ถ้าเกิดเปิดจริง ID นี้หายแน่นอนนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเปิดจริงเมื่อไหร่จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีกันแล้วกันนะครับ